สวัสดีครับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับ มาพบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้ บรรยากาศหลังจากฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแฮงแน่นะครับน้ำก็ออกจะขุ่นๆนะครับ นี่ก็สายเลย แดดก็จะออกสี พอสำนึงนะครับ มาเบิ่งเพิ่นตึกแหนะครับหาปลาหม่องจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ของพื้นที่ในหมู่บ้านนะครับเพิ่นจะ แบ่งกันตึกนะครับ เป็นสองจุดนะครับ อีกจุดหนึ่งอยู่หน้าบ้าน อีกจุดหนึ่งเพิ่นจะอยู่จุดนี้นะครับ ที่เราเห็นนี่นะครับ มาเบิ่งนำกันครับ ว่าเพิ่น สิได้สิหมานอยู่บ่นะครับ ไปนำกันครับผม บรรดาเซียนแหกำลังรวมตัวกันแล้วครับ เข้าแถวแล้วครับ เด้งบาทนี่หัวหน้าทีมแม่นพญเพ่งเด้อบาทนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าเสียแก๊บกันถ่าเสียแก๊บกัน เออแล้วก็คือท่านเนาะเลือกหม่องมันมันแล้วเด้อเสียแก๊บเว้ย เออ
ตึกแล้ว
อือ อืม เออ
หัวมันไม่บอด
ไปเลยโลด มองคุณแหงมันแก็บเลย
โอ้ รุดในลูก รุดแน่ รุด รุด รุด
เริ่มแล้วครับ เริ่มปล่อยแหแล้วครับ
เปิด เปิด จักแม่นเปิดยัง
ปล่อยแหแล้วครับ
สู้เลยนะ ไปเลยสอง
ฮะ
สู้เลย สู้เลย
ได้ลุ้น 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 ได้ลุ้นระบาดเนี่ย
ใส่ก็พูดแล้ว
<laughs>
อู้ ไปหาขึ้นมาได้คือเบาสิบัด กูนี่แล้ว กูนักคือเดียวนี่ โอ้ย บ่แม่น
เออ <laughs> โอ้ รุ่นแหน้อยนี่ได้กว่าแหใหญ่ แหห่างอยู่เด้อ รุ่นแหน้อยนี่พอได้ปลดอยู่เด้อ รุ่นแหถี่นี่
นี่ดิ
โอ้ เสี่ยเจ โอ้ <laughs> ฮะ ไปทีบัง
กลางหางแรง บ่มี บ่มี ตัวเดียว
อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว จักหน่อยประมาณสวยๆอีก
เก็บร่างมาใส่แม่เก็บเอา ได้เสื้อ
เพิ่นก็พากัน นั่งถ่าตึกเป็นบาทนะครับ เพิ่นว่าช่วงเช้าครับ มันปลามันจะได้ช่วงเช้านะครับ เพราะว่าปลามันจะขึ้นมาฮอดช่วงเช้า ช่วงนี้มันก็สายเลย กับปลาก็เริ่มลดงดแน่นะครับ แต่ละคน
เอาไปรวมเอา
เสี่ยเจ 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 แหนทุกบังเลย พูด ตัวนี้แฮงสุดยอด
โอ้ย แค่สองเส้น
โอ้ย กามีตรงงามเนาะ
เมื่อเจเมื่อเริ่มสิเน่าเด้อ เฮ้ย
จ้ะ ก่อน
เรือเร็วมาเอาเลย
อ่ะ
จักบาทนะ จักบาท
เสี่ยเจนี่ได้ปลา ปลาหยังวะ
เปลี่ยนไฟ
บ่เปลี่ยนไฟ โอเคเลย พอยังว่ามันปลดทุกช็อตเด้ แหเราที ประมาทผู้เฒ่าบ่ได้เด้อ ประมาทผู้เฒ่าบ่ได้เด้อ
เฒ่ากันกินตัวน้อยละผู้เฒ่ากัน
ผู้เฒ่ากินตัวหน่อยวะ
ถือตัวใหญ่ที่แกบ่ขึ้น
วัยรุ่นเขาเอาตัวใหญ่เนาะ
อย่างกลางมัน
ตัวน้อย กลางบ่ปัก
คุยจ้าฝุ่นนัวหัวมวนกันครับ
กลางน้อย
นี่ก็แม่นครับ
แก้วผู้เฒ่าเลย
แม่นเป็นเจ้าเป็นเจ้าเพิ่นก็ใส่กระสังไว้นะครับกดมาแล้วก็ใส่กระสังไว้
ที่เดินออกจากมืออยู่
อันนี้
แกงลูกของมันหันไป
ฝนตกเมื่อคืนนี่นะครับน้ำมันก็ออก
เนี่ยสองเส้นยังสักหลอดอยู่เว้ย
ขุ่นๆสัวๆนะครับ ก็พ่อ
โคตร
ได้ตึกแหอยู่พ่อได้ปูได้ปลาเหมือนกัน
โอ้ เมื่อป้าพี่เราไปรวมเจ้าหัน เมื่อมันที่เรา
พออยู่อ้วม
3 โลละหัน
3 โล 4 โล
ผลไป
เนาะ
ประเด็นกับข่อยแม่
ตั้งแต่บ้านเฮเป็นนี่
บ่ถึงสามข่อยเอา
บ่โอ้เรา
ก็ถือบาทเดียว
เราทำลายสถิติ สรุปแล้วเรามาก่อนหมู่ด้วยนี่เรามาเอาบาทเดียว
เอาหนึ่ง
บอกเก้มาก่อนก็ไป
บ่ นี่ป่วยบ่เนาะ
มาก่อนพ่อเจ้า2 บาทบ่เนาะ
ก็เลยบอกหลายเนาะ มันสูงแก่เสานะ
ไผเลยอยู่ถึง หัวหน้าแหล่บ่อยู่ถึง
แก่มือว่าซั่น
แก้มือได้ฮะ
บาทนั่นเนาะแบ่งขึ้นไปพุ่น
แก้มือใครบ่ถือก็ไป
น่าเอานะพาเงือบๆหน้าพญาอวม
บ่ได้ปลด
เออเอาพาตัวโน่นท่านน่ะอุ้ยปุ่มลงหัวโลดก็ผูกโป้ใส่ซ้ายบันไดแฮมันแล้วก็ปล่อยมาพี่ก็มาหลัดเอาอยู่พี่โลด
ผู้ก็ยังปลาแม่
มาเอาอยู่ <laughs> ขอจ้าภาษาเสียนแหมันคุยกันนะครับ <laughs> อ่ะเป็นกับพ่อใดอยู่ได้กินนะครับ เพิ่นจะนั่งถานะครับ นั่งถาเวลาประมาณ10-20 นาทีแล้วครับเพิ่นยังตึกเธอหนึ่งนะครับเพิ่นกระถาเบิ้งให้ปลามันเข้ามานะครับ บรรยากาศเท่านี้กับพิตตึกของเพิ่นอยู่นะครับน้ำกับบัวไหลแห้งเพราะบันไดแต่ว่าเสียนแหนั่งเต็มนะครับนั่งถามองนี่มือก้อนเพิ่นก็ได้หลายนะครับเพิ่นว่านะครับผมสำหรับเบาลัดนะครับก็ให้ได้รับชมกันทำนี้ก่อนนะครับเป็นช่วงที่เพิ่นตึกแหช่วงปลาเพิ่นขึ้นนะครับอ๋อเสียแบ่งก็ได้อยู่ตัวเนี่ยเออช็อตนั่นก็พอได้อยู่เนาะนะมาเบิ่งกันต้นนี้ก่อนครับว่าจะปิดคลิปละมาเบิ่งเป็นยางบันทึกจุดนี้ ปลาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเบิ่งเลย เพราะว่ากับเพิ่นกับพ่อได้ปลดได้อันนั้นจ้ะ ใส่เบิ่งดูแบงปลายัง
ปลาหน่อยครับ
ปลาหน่อยเนาะเนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง เพิ่นก็พอได้ปลดอยู่นะครับ
ครับ
เพราะว่า
อีหลีครับน้อยอีหลี
ปลามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ครับ เบิ่งน้ำกันสำนีเนาะครับเนาะ สำหรับบาลานลองโค้งนะครับก็ขอบคุณ เพื่อนพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ บรรยากาศการหว่านแหหาปลาของคนลุ่มน้ำโขงนะครับ วิถีชีวิต ของชาวบ้านนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะมีสองจุดนะครับ จุดนี้ก็อีกจุดหนึ่งของคนในชุมชนหมู่บ้านเดียวกันนะครับเพิ่นก็แยกกันมาอยู่นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ